มา วันนี้อยู่กันยาวๆครับ วันนี้มานำเสนอเอ่อ switching โม ครับ เป็นเอ่อมีหลายรุ่นด้วยกันนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำก่อน ตัวนี้ขายยังไง คือขายไปสภาพอย่างนี้เลย สวยๆ ทุกตัวห่อซีลอย่างดีนะครับ สภาพสวยเป็นมือสอง แต่ว่าผมคัดสภาพสวยบางตัวไม่ได้ใช้งานมาเลยนะครับ เป็นใหม่ๆเลย ก็คือตัวโมลูกค้าเอาไปใส่สายเอง ผมจะขายถูกๆ อันนี้ราคาหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีว่าราคาเท่าไหร่ สวิตอธิบายก่อน switching พวกนี้เป็น switching เอ่อเอ่อเป็นของแบรนด์เป็นของ เอช พี อเมริกานะครับ อันนี้ผมปิดโลโก้ไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนำเข้ามาไม่ได้ ทุกตัวทุกรุ่นจากร้านผมนี่ก็คือจะนำเข้ามาเอง ก็คือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของ เอช พี มันใช้งานกับอะไรมาก่อน ตัวนี้ก็คือมันจะใช้งานกับเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ก็คือเป็นเครื่องแม่ของคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งจะเป็นตัวจ่ายไฟเอ่อมันจะแปลงไฟบ้านเป็นไฟ สิบสอง โวลต์เอ่อซึ่งไปเลี้ยงเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ก็คือคุณภาพของวงจรจะดีมากเอ่ออันนี้เราเอามาดัดแปลงให้ใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์ หรือจะอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็ได้ที่ว่ากินไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมจะ modify ให้แล้วเอ่อก็คือรุ่นนี้เอ่อจะสามารถปรับไฟได้ตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบสามจุดห้า โวลต์ เอ้ย สิบสอง ถึง สิบ สิบห้าจุดห้า โวลต์นะครับ รุ่นนี้นะ บางรุ่นจะได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็พอแล้ว เวลาเล่นเครื่องเสียงเราตั้งแค่ สิบสามจุดแปด หรือไม่ก็ สิบสี่จุดสอง ก็พอแล้ว เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ก็คืออันนี้อันนี้วัดไฟก่อนบวกลบนี่ผมจะ mark mark ไว้ให้แล้วให้ลูกค้าไปจัดการเอาเอง ตอนนี้ผมตั้งไฟไว้ที่ สิบสามจุดหก นะครับ ตัวนี้ผมจะทำไอ้ตัวปรับไฟแยกขึ้นมาให้เป็นตัวสีน้ำเงินเล็กๆนะครับใช้ไขควงปากแบนเล็กๆในการหมุนปรับไฟตัวนี้ เหตุผลที่ผมใช้เลือกใช้ไอ้ตัวปรับไฟ วี อาร์ เขาเรียก วี อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็คือว่ามันจะหมุนได้หลายรอบซึ่งปรับได้ละเอียดมาก ก็คือจะจูนง่ายจูนนิ่ง ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้อาจจะอาจจะปรับยากสักหน่อย กรณีชาร์จแบตผมแนะนำให้ตั้งไป สิบสี่ เลยนะครับ สิบสี่จุดสี่ นะครับ ถึงจะชาร์จเข้าเร็ว เอ่อช้าๆหน่อยก็ สิบสี่จุดสอง เวลาเล่นเครื่องเสียงแนะนำให้ปรับที่ สิบสามจุดแปด ก็พอแล้วครับ ก็คือจะถนอม switching ด้วย ไม่พังง่ายด้วย ควรจะเลือกซื้อยังไงเอ่อรุ่นไหนถึงจะเหมาะกับเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเองเอ่อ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 มีอะไรอีกล่ะที่จะถาม อันนี้ตอนตอนตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณอยู่สี่รุ่นครับ รุ่นนี้ก็คือเดิมๆไฟจะมาอยู่ที่เอ่อ input ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราก็คือ output แปลงออกมาเป็น หกสิบสอง เอ้ยเป็น สิบสอง โวลต์อ่าอ่าหกสิบสอง แอมป์ก็คือใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ต่อเนื่องได้ หกสิบสอง แอมป์ต่อเนื่อง ตัวนี้ผมโมแล้วมันจะ peak สูงสุดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ครับ ก็คือว่าเอาไปขับเครื่องเสียง แนะนำสเปคเครื่องเสียงอยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วตลาด power สัก power สัก สอง ตัว สาม ตัวอย่างเงี้ยไม่เกินนี้นะ สิบสอง นิ้ว สิบ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วนี่แม่เหล็กสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ สอง สองชั้นก็พอแล้ว อันนี้คือ โดยรวมตัวนี้ขับได้ครับ ส่วนที่ใหญ่กว่านี้ก็คือ อันนี้เป็น สิบสอง นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ก้อนได้ครับ power สาม ตัว อันนี้คือจะเป็น แปดสิบสอง แอมป์โมแล้วจะ peak อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์ครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นวงจรมันครับ อันนี้คือรุ่น แปดสิบสอง แอมป์นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นพัดลมคู่ครับ พัดลม เปิดต่อเนื่องได้ยาวๆเลยครับ ทุกรุ่นทุกตัวเป็นพัดลมแรงพัดลมดีหมดเลย ส่วนนี้จะเป็นรุ่น ร้อย แอมป์แท้ๆนะครับ ร้อย แอมป์โรงงานแท้ๆเลย ไม่ peak ครับ อันนี้คือวงจรด้านในแน่นๆ ของดีๆครับ มีพัดลมอยู่หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าพัดลมแรง แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นรุ่น สี่สิบ แอมป์ครับ อันนี้คือวงจรรุ่น สี่สิบ แอมป์จะแน่นทุกตัว จะมีชิปควบคุมทุกตัวเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเปล่า เดี๋ยวผมจะ แจ้งราคาว่าราคาแต่ละตัวเท่าไหร่ แล้วก็วิธีใส่สายวิธีอะไร เดี๋ยวง่ายๆ ส่วนนี้จะเป็นรุ่นนี้เลย หกสิบสอง แอมป์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ อันนี้จะเป็นรุ่น หกสิบสอง แอมป์จะโมได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนนี้ สี่สิบ แอมป์จะ peak ได้อยู่ประมาณ ร้อย แอมป์ครับ ร้อย แอมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ประมาณนี้ ไอ้ลูกส่วนตัวนี้เป็น ร้อย แอมป์แท้ ลูกค้าจะสั่งแบบเดิมๆ ช็อตตัดหรือว่า ช็อตไม่ตัดก็ได้ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ มีทั้งรุ่นช็อตตัด แล้วแล้วรุ่นช็อตไม่ตัด เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าช็อตตัดกับช็อตไม่ตัดมันดียังไง เราควรเลือกซื้อแบบไหน คือมันมีข้อดีทั้งสอง ประมาณว่า อาจจะอาจจะอธิบายก่อน switching พวกเนี้ย มันจะออกแบบให้มาให้มีระบบ protect นะครับ ก็คือเวลาขั้วบวกกับลบชนกัน มันจะตัดให้ แต่ตอนนี้ก็คือว่าเราไปมูให้มันช็อตไม่ตัด ก็คือว่ามันจะได้เวลาเล่นเครื่องเสียงมันจะได้ เวลามีแรงกระชากเครื่องจะได้ไม่ตัด อันนี้ข้อดีข้อเสียจะต่างกัน รุ่นที่โมแล้วมันจะปรับไฟได้สูงก็คือ สิบสอง ถึง สิบห้า โวลต์ แต่ถ้าเราไม่โมอะไรมันเลยมันจะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ มันคือมันจะไปชาร์จแบตไม่ได้ จริงๆก็เล่นเครื่องเสียงได้แหละ แต่มันจะชาร์จแบตไม่ได้ ข้อดีของรุ่นโมช็อตไม่ตัดก็คือว่าเวลาเล่นเครื่องเสียงเงี้ย สมมุติเราตั้งไฟที่ สิบสี่ โวลต์อย่างเงี้ย เวลาอัดก็คือมันจะมันจะไม่ตัด มันจะไม่ protect ครับ ก็คือแต่ เวลาก็คือเราต้องเลือกใช้ไอ้ไอ้ switching ตรงเนี้ยต้องต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับเครื่องเสียง ไม่ใช่ว่าเอารุ่น หกสิบสอง แอมป์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์โมอย่างเงี้ย เอาไปขับเครื่องเสียงชุดใหญ่ๆอย่าง สิบห้า นิ้วเงี้ยก็ก็ใช้ไม่ทนลูกค้าต้องเลือกเอา ส่วนรุ่นนี้เราจะเอาไปแพ็คคู่ก็ได้นะ เอาสองตัวขนานกันต่อบวกเข้าบวกลบเข้าลบ แล้วก็ไปต่อใส่เครื่องเสียงก็จะได้ ขับได้ ชุดที่ใหญ่ๆเพิ่มขึ้น ส่วนตัวนี้เป็นราคาตัวเปล่าก็คือผมจะทำที่ปรับไฟแล้วก็โมให้แล้วลูกค้าจะลูกค้าจะเอาแบบไม่โมก็ได้ก็คือว่าทำแค่ที่ปรับไฟรุ่นเดิมๆจะปรับไฟได้แค่ สิบสองถึง สิบสามจุดแปด แต่เวลาใช้งานจริงๆอ่ะให้ตั้งที่ สิบสาม โวลต์ก็พอ สิบสาม โวลต์ถ้วนๆหรือ สิบสามจุดสอง เพราะว่ารุ่นเดิมๆถ้าตั้งไฟไฟไว้สูงสมมุติว่ามันตั้งได้ สิบสามจุดแปด ลูกค้าไปตั้ง สิบสามจุดแปด เลยอย่างเงี้ยเวลาไปเล่นเวลาเครื่องเสียงเปิดอัดขึ้นมาเนี่ยเครื่องจะทำการ protect ตัดไฟให้อัตโนมัติ อ่ามันมันมันจะไม่เหมาะ ถ้าลูกค้าจะอ่าเล่นไฟสูงๆอย่างสมมุติจะตั้งที่ สิบสามจุดแปด หรือ สิบสี่ โวลต์อย่างเงี้ยแนะนำให้แนะนำให้เล่นรุ่นโมซึ่งช็อตไม่ตัดมันจะดีกว่าข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือว่า รุ่นโมเนี่ยเวลาขั้วลบกับขั้วบวกเนี่ยมาช็อตกัน switching จะไม่ตัดนะครับมันจะไหม้ไปเลยอันนี้คือข้อเสียของมัน แต่ว่าถ้าเอามาช็อตกันเอาหัวคีบมาจับ spark กันแป๊บๆนิดๆอย่างเงี้ยไม่พัง แต่ถ้าช็อตกันนานๆพังอันนี้ไม่แนะนำ ข้อดีของรุ่นไม่โมเดิมๆมันข้อเสียมันคือมันปรับไฟได้น้อยแค่ สิบสามจุดแปด เวลาตั้ง สิบสามจุดแปด แล้วไปเล่นเครื่องเสียงเนี่ยมันตัด ต้องแนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยแนะนำให้ตั้งไฟที่ สิบสามจุดศูนย์ โวลต์หรือไม่ก็ สิบสามจุดสอง ข้อดีก็คือเวลาเอาหัวคีบมาชนกันบวกลบอย่างเงี้ย เครื่องจะทำการ protect ให้ตัดปุ๊บ เราก็ถอดปลั๊กทิ้งไว้ห้านาทีเอ้ยไม่ใช่ห้าวินาทีแล้วก็เสียบปลั๊กใหม่เครื่องจะทำการ reset ให้ใหม่คือใช้ได้ปกติข้อดีข้อเสียสองข้อนี้ต่างกัน ให้ลูกค้า พิจารณาเอาว่าอยากได้แบบไหน รุ่นนี้เอ่อเอ่อเอ่อ เอ่ออะไรล่ะก็คือ ผมจะไม่มีประกันให้นะครับกรณีที่ลูกค้าเอาตัวเปล่าแบบนี้ไปทำเองก็คือว่าลูกค้าซื้อมาแล้วปุ๊บ ก็มีประกันให้อยู่นิดนึงนั่นแหละก็คือลูกค้าซื้อมาแล้วครับได้ของปุ๊บก็คือว่าเสียบปลั๊ก test วัดไฟเลยไฟออกเอ่อสิบสองโวลต์สิบสามโวลต์ปรับไฟอะไรได้ปกติลูกค้าจัดการบัตรกีสายให้ได้เลยแต่ถ้ารับของมาแล้วแล้ว test แล้ว เอ่อไม่ติดเครื่องไม่ติดก็คืออย่าเพิ่งบัตรกรีอะไรก็คือผมจะเคลมให้ได้ผมเคลมให้เลยก็คือให้แจ้งผมมาภายในหนึ่ง หนึ่งหรือสองวัน พี่ครับเออพอดีว่าผมรับของแล้ววัดไฟดูแล้วไฟไม่ออกเนี่ยกรณีนี้ผมเคลมให้แต่ถ้าไปบัตรกรีอะไรลงไปแล้วก็คือผมก็คือท่านยอมรับแล้วว่าเครื่องใช้ได้นั้นได้ปกติอะไรเด็แต่ผมก็ test ให้ทุกตัวไม่ทางไม่มีทางที่ว่ามันจะมีปัญหา ให้ทุกตัวครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมลงไว้ให้ว่าจะยังไงคือ เราเอามาทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือใส่ขั้วอันนี้ไอไอตัวไอขั้วทองเหลืองเนี้ยอันนี้ผมมีขายแล้วก็ตัววัดไฟ ดี ซี สิบสองโวลต์ผมมีขาย ทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง จะเป็นแบบนี้ วิธีใส่ บวกอยู่ฝั่งนี้ ลบอยู่ฝั่งนี้ ลูกค้าเอาไปทำอย่างนี้ได้เลยครับ ใส่วัดโวลต์มันจะกลายเป็นแบบนี้ หัวคีบสาย อันนี้ผมมีขายเดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ใน Shopee นะครับ ตัวนี้ทุกตัวในนี้มีพัดลมในตัว ถ้าเลือกให้เหมาะกับเครื่องเสียง สามารถเปิดได้ยาวๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดเป็นปีโดยที่ไม่ปิดก็ได้ ขอให้เลือกอย่าเกินนี้ก็พอแล้ว สมมุติว่าลูกค้ามีสเปคที่เอ่อผมมีชุดตลาดนะครับ ก็คือเป็น สิบ นิ้วแม่เหล็ก แม่เหล็ก สอง ก้อน ขนาดไม่กว้างมาก ขนาดของแม่เหล็กก็สักประมาณ ร้อยห้าสิบหก อย่างเงี้ย power สอง ตัวสักพันวัตต์พันสองวัตต์เนี่ย ผมแนะนำตัวนี้ถูกๆ สี่สิบ แอมป์โมได้พีคสูงสุดอยู่ประมาณ ร้อย แอมป์ ส่วนชุดตลาด สิบสอง นิ้วถึง เอ้ย สิบ นิ้วถึง สิบสอง นิ้ว power สอง ตัว สาม ตัวอย่างเงี้ย แม่เหล็ก ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบหก อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เป็น หกสิบสอง แอมป์โมได้ ร้อยหกสิบ แอมป์ ส่วนที่ใหญ่กว่านั้นก็คือนี่เลย ร้อย แอมป์แท้ๆครับ ตัวนี้ถ้าโมมันจะได้อยู่พีคอยู่ประมาณ สองร้อย แอมป์นะครับ ก็บางเจ้าอาจจะได้เยอะกว่านั้น แต่ว่าผมจะบอกแอมป์แค่นี้ก็พอแล้วไม่ได้บอกแอมป์ให้มันเวอร์วังอลังการมาก เพราะว่าเดิมๆมันก็แค่ร้อยแอมป์อยู่แล้ว ก็ถ้าเราไปโมมันก็ได้มากไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเราให้เวลาสั่งซื้อ switching โมของญี่ปุ่นพวกนี้ผมแนะนำให้ถามแอมป์แท้กับพ่อค้านะครับ ก็คือว่าแอมป์แท้ๆมากับเครื่องเท่าไหร่ร้อยแอมป์อย่างเงี้ย มันก็มาได้แค่นี้ แปดสิบสอง แอมป์ตัวนี้ผมก็แนะนำครับ ตัวนี้ก็แรง อันนี้ผมส่วนตัวผมผมชอบตัวนี้ แปดสิบสอง แอมป์โมได้ ร้อยแปดสิบ แอมป์ก็คือเนี่ย สิบสอง นิ้ว แม่เหล็กสองร้อยยี่ก็ได้นะ แต่ว่าสองก้อนพอ power ไม่เกินสามตัวเงี้ยก็เอาได้ จะรู้ยังได้ยังไงคือว่าเครื่องเสียงมันเอ่อ เครื่องเสียงเครื่องเสียงลูกค้าแต่ละตัว ทำมาไม่เหมือนกันบางตัวกินไฟมาก บางตัวออกออกเอ่อออกแบบตู้ตู้ sub อย่างเงี้ย เอ่อเอ่อออกแบบตู้ sub มาได้ที่ว่าแบบ ไม่ตรงสูตรอ่ะมันก็เลยยิ่งอัดเท่าไหร่ก็ยิ่งกินไฟครับจะรู้ได้ไง คือวิธีดูจะใช้ให้ทนนะ สมมุติเราซื้อรุ่นนี้ไปใช่ไหม เราเอาไปคีบแบตเตอรี่แล้วก็เปิดเครื่องเสียงปุ๊บเวลาอัดอย่างเงี้ยสมมุติว่าตัวนี้ผมตั้งไฟไว้ที่สิบสี่โวลต์ใช่ไหมเวลาอัดเวลาอัดไปแรงๆเงี้ยถ้าตัว switching มันไม่ไหวไฟมันจะร่วง สมมุติว่าตั้งไว้ที่ สิบสี่จุดศูนย์ อัดอัดปุ๊บปุ๊บเหลือ สิบสามจุดห้า เหลือ สิบสอง โวลต์เหลือ สิบสาม โวลต์อันนี้หยุดเลยก็คือเครื่องเสียงพี่ซดไฟและอย่าเลย ให้พี่หาที่รุ่นที่ใหญ่กว่านี้ หรือว่า เอามา turn กับผมก็ได้ผมรับ turn เพราะว่ายิ่งถ้าฝืนอัดก็คือมันจะพังไป อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าลูกค้าทำแบบทำแบบช็อตตัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ประมาณนี้ครับ เอ่อเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมลงไว้แล้วกัน แต่ละรุ่นแต่ละตัว ทุกตัวผมมีเยอะ มีผมนำเข้ามาเทียบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีเยอะขนาดไหน อันนี้ก็คือผมจะทำงานไว้ไว้ส่งนะครับ มีรองรับไว้เพียบครับจะเอารุ่นอะไรผมมีหมด อันนี้คือ นำเข้ามาใหม่ใหม่ๆสดๆร้อนๆครับเป็นมือสองนะแต่ว่าผมคัดสภาพสวยๆ กับทางร้านมาเลยนำเข้ามาหมดเลยอันนี้ร้อยแปดสิบเจ็ดแอมป์ผมก็มี สั่งได้ครับ โอเคครับขอบคุณมากมีอะไรถาม เพิ่มเติมก็ทักมาแล้วกัน